ขนมไข่ปลาโบราณหอมหวานอร่อยทำจากลูกตาลสดๆเลยครับ ครับวันนี้เราเก็บลูกตาลมาได้1ลูกครับผมก่อนอื่นก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำขนมกันครับ ก่อนจะทำขนมจากตาลนะครับเราต้องมายีลูกตาลก่อนนะครับก่อนที่จะทำขนมได้นะครับผมขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกก่อนเลยครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ใส่เกลือ1กำมือครับผมเป็นเกลือป่นนะครับ แล้วเราก็ลงมือยีลูกตาลได้เลยครับ ขยำตาลนะครับรีดเอาเฉพาะเนื้อตาลนะครับ ยีเสร็จแล้วนะครับเราก็มากรอง น้ำลูกตาลนะครับกับกระชอนแล้วก็มีผ้ามุ้ง อยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ครับก็กรองสิ่งสกปรกแล้วก็มีใยของตาลติดนะครับก็กรองเอาออกบ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ห่อด้วยผ้ามุ้งเลยครับ มัดด้วยเชือกครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาห้อยแบบนี้นะครับห้อยทิ้งเอาไว้1คืนนะครับให้น้ำหยดออกนะครับผมเหลือแต่เนื้อตาลนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็มาทำขนมกันได้ครับ วันนี้แม่บ้านเราลงมือปอกมะพร้าวทำขนมเองเลยครับผม เอาละครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมเป็นคนผ่าเองครับผม จะใจตรงหรือเปล่านะครับ ดูกัน นี่ ครับผมนี่ตรงกลาง ไงครับนี่ครับ ใจตรงกันเป๊ะนะครับผม สวยงามมากครับไปครับเดี๋ยวไปทำขนมกันครับผม เอาละครับลูกตาลที่เรายีเมื่อวานนะครับก็ผ่านไป1คืนนะครับตอนนี้เราก็สามารถ นำไปทำขนมของเราได้เลยนะครับ ไปครับ เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชวนทุกท่านทำขนมกันครับผมก็เป็นขนมไข่ปลาน้ำเชื่อมแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวนะครับผมวัตถุดิบหลักๆเลยนะครับที่เราต้องเตรียมก็เมื่อวานนี้เรายีลูกตาลเอาไว้นะครับผมก็มีตาลสดนะครับผม มะพร้าวนะครับขูดเอาไว้โรยหน้านะครับผมน้ำตาลนะครับผมเป็นน้ำตาลสีขาวนะครับแล้วก็มี3แป้งนะครับแป้งแรกก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับผม นะครับแล้วก็มีแป้ง ข้าวเจ้าครับ อันนี้ก็แป้งมันนะครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันครับว่าสัดส่วนเราใส่แป้งเท่าไหร่อะไรกันบ้างนะครับผมไปกันครับ นี่ครับลูกตาลที่เรายีเมื่อวานนะครับแล้วก็ห้อยทิ้งเอาไว้1คืนนะครับก็จะเหลือแต่เนื้อนะครับเอาไว้ทำขนมแบบนี้นะครับ วันนี้ขนมไข่ปลาของเราก็ใช้ลูกตาล1ลูกนะครับใช้เนื้อตาลหนักประมาณ3ขีดครับ ดูสัดส่วนของแป้งกันครับเริ่มด้วยแป้งข้าวเหนียวนะครับใส่ประมาณ200กรัมนะครับก็จะเยอะกว่าแป้งอย่างอื่นนะครับ อย่างที่2นะครับตามด้วยแป้งมันสำปะหลังครับ100กรัมครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับอันนี้ใช้น้อยนะครับประมาณ50กรัมครับ จากนั้นเราก็มานวดแป้งกันเลยครับเติมน้ำเพียงเล็กน้อยนะครับผมไม่ต้องเติมมากจนเกินไปนะครับถ้าเราเติมมากเดี๋ยวแป้งของเราก็จะเละนะครับเวลาปั้นเป็นตัวไข่ปลาก็จะปั้นยากนะครับวันนี้แม่บ้านบอกว่าขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับผมเพราะว่าใช้ถุงมือนั้นแม่บ้านบอกไม่ค่อยถนัดเลยนะครับผมก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนทำอาหารนะครับ หลังจากที่เรานวดแป้งสักครู่นะครับตอนนี้แป้งของเราก็เหนียวนุ่มได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาปั้นเป็นรูปไข่ปลากันเลยครับ ปั้นเป็นลูกยาวๆนะครับแล้วก็โค้งแบบนี้นะครับผม นี่ครับหรือจะปั้นเป็นรูปหัวใจก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำเชื่อมรอเอาไว้ก่อนเลยนะครับผมก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับต่อน้ำ1ลิตรครับ พอน้ำตาลทรายขาวละลายหมดแล้วนะครับเราก็เคี่ยวต่ออีกสักหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องเคี่ยวให้ น้ำเชื่อมเหนียวจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วน้ำเดือดพุ่งแบบนี้เราก็ดับไฟได้เลยครับ คราวนี้เราก็จะมาต้มขนมไข่ปลากันครับก็ใส่น้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับจะได้เวลาลวกจะได้ไม่ติดกันครับ พอน้ำเดือดเราก็นำขนมไข่ปลาลงลวกได้เลยครับ เวลาเราใส่ขนมไข่ปลานะครับ เราก็ใส่ทีละตัวนะครับ อย่าเทลงไปทีเดียวนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่ลงไปทีเดียว ขนมไข่ปลาของเราอาจจะติดกันนะครับผม พอเรานำขนมไข่ปลาลงต้มนะครับ สักพักหนึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าขนมไข่ปลาเริ่มลอยตัวขึ้นมานะครับผม ก็แสดงว่าขนมไข่ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาต้มขนมไข่ปลาของเรานะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ต้มให้สุกให้แน่ใจเลยนะครับ ว่าขนมไข่ปลาของเรา สุกจริงๆนะครับ เราสามารถต้มนานๆได้ครับ โดยที่ ขนมไข่ปลาของเรานั้นไม่เละนะครับผม ตอนนี้เราก็ลวกขนมไข่ปลานะครับ ผ่านไปประมาณเกือบ10 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็สุกสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะตักมาพักนะครับ ในน้ำเปล่าก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ตักมาพักในน้ำเปล่าก่อนนะครับ เพื่อให้เมือกที่ติดอยู่ขนมไข่ปลานะครับ ออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ตักขนมไข่ปลามาแช่ในน้ำเชื่อมได้เลยครับ นี่ครับสีของขนมไข่ปลาครับ สีใสสวยเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ในน้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับผม วันนี้แม่บ้านของเราก็ลงมือขูดมะพร้าวด้วยตัวเองเลยนะครับผม เพื่อเอาไว้โรยหน้าขนมไข่ปลาของเราครับ หลังจากที่เราแช่ขนมไข่ปลาในน้ำเชื่อมสักพักนะครับ ตอนนี้ขนมไข่ปลาของเราก็หวานได้ที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะทานแล้วครับผม คราวนี้เราก็มาโรยคลุกเคล้ามะพร้าวนะครับ ให้หอมน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ครับเสร็จแล้วครับสำหรับขนมไข่ปลานะครับผมเป็นขนมไข่ปลาโบราณนะครับทำจากลูกตาลสดแท้ๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับ ขนมไข่ปลาโบราณนะครับก็เป็นขนมที่หาทานยากแล้วนะครับสมัยนี้นะครับผม มีขายก็น้อยนะครับตามตลาดนัดก็บางทีก็เจอแต่ขนมตาลนะครับขนมไข่ปลาหายากนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ามีลูกตาลก็ลองทำตามได้เลยครับรับรองอร่อยแน่นอนครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมลองชิมสักชิ้นนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่ครับสีสวยน่าทานมากเลยครับ ชิมแล้วนะครับ นุ่มครับนุ่มๆหนึบๆหวานกำลังพอดีครับผมอร่อยมากครับ ครับอย่าลืมนะครับลองไปทำทานกันครับผมจะทำทานเองหรือว่าทำขายก็ได้นะครับก็ไม่หวงสูตรกันเลยครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับสวัสดีครับ